กับเกม Godzilla Defense Force นะครับ มาอยู่กันในประเทศออสเตรเลีย เจอกับเจ้าโรดันนะครับ เอา Godzilla ของเราไปเลย Godzilla ปี 66 มาครับ ทุ่มก้อนหินใส่มัน โอ้โห ไปเลยนะครับ 73 ที เดี๋ยวเราปั๊มทหารออกมาสู้กับมันก่อน ทหารเราอยู่ไหนเนี่ย เราต้องปั๊มตรงนี้ โอเค โจมตีจุดอ่อน 1 ครั้ง ตอนนี้เราน่าจะชนะอยู่นะ นี่เพิ่ม Attack ไป 150% เอาครับ นับถอยหลัง 7 6 ทันไหม ทัน ต้องทันสิ โอ้โห ทันพอดีนะครับ เดี๋ยวเราทำลายก่อน พร้อมเงินนะครับ อย่างเยอะ โอเค เราได้การ์ดโรดันมาละ โอเคครับ ไปด่านที่ 51 ต่อเลย เฮ้ย เราไปกดทำไม เราต้องกดตรงนี้นะครับ ปั๊มทหารออกมาสู้ โอเค เดี๋ยวเราอัปเกรด ฐานรถถังของเราก่อนนะ นี่ครับ เดี๋ยวเราปั๊มทหารออกมา โอ้ ตายไปแล้วนะครับ stage ที่ 52 ละ stage ที่ 53 นะครับ เริ่มยากขึ้นแล้วตอนนี้ เอาเพิ่ม Attack นะครับ 150% จะได้ไวๆหน่อย ปั๊มทหารออกมา โอ้โห รถถังเรายิงแรงมากเพื่อนๆ นะครับ มาพร้อมหุ่นยนต์ อัปเกรดทหารก่อนทหารเราเหมือนยิงไม่แรงเลย โอเค ตอนนี้เรามี buff damage นะ 150% อยู่ เจอกับ ชื่ออะไรนะ เมกาก็อตซิลล่า เมกะก็อตซิลล่านะครับ ปี 74 โอ้โห เขาปล่อยลำแสงลุง ระเบิดเลย ฐานเรา สู้ได้ไหมเนี่ย ตายแล้วเพื่อนๆ โอเค ตอนนี้ไม่มีก็อตซิลล่ามาช่วยเมืองเราด้วย การ์ดหมดนะ เมืองเราจะต้านทานไหวหรือเปล่า เราอัปเกรดฐานก่อน โอ้โห ลดไปแค่ 30% เอง โอ้โห อันนี้เขายิง ลำแสงจาก ตัวของเขาเหรอ โอ้โห แพ้เลยเพื่อน เพื่อนหลังจากที่เราไปอัปเกรดทหารทั่วไปก่อน 1 ครั้งนะครับ อัปเกรด หน่วยอาวุธหนักไปนิดนึง ไม่แน่ใจว่าเราจะสู้ได้ไหม เดี๋ยวเราลองไปสู้ก่อน เพราะว่าเมื่อกี้เราไป ฝึกทหารมาละ 1 ครั้งนะ มาละโผล่มาอีกครั้งนึง นะครับ เดี๋ยวผมปั๊มทหารเข้าไปสู้กับเขาก่อน โอ้โห มาถึงก็ทำลาย ฐานยิงจรวดของเราไปละ เก็บเงิน 130 เลยนะนี่ โอ้โห เยอะมาก โจมตีจุดอ่อนครั้งหนึ่ง โอเค อัปเกรดฐาน rocket launcher ไป อย่าบอกนะว่าระเบิดตรงนี้ ระเบิดไปแล้ว อันนี้คืออะไรเนี่ย ระเบิดไปแล้วเหรอ โอ้โห แทบไม่ลดเพื่อนๆ แทบไม่ได้ช่วยอะไรเลยในการอัปเกรดครั้งนี้ โอเค เดี๋ยวผมต้องขอตัวไปฝึกทหารของผมก่อน โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่เมืองของผมถูกทำลายไป2ครั้ง มาถึงการแก้แค้นครั้งที่3ละผมได้เงินมา785ทีนะ ก็อัปเกรดอะไรดีเนี่ยแต่ละอย่างใช้เงินเยอะมาก ปืนกลหนักไปก่อนเดี๋ยวเราน่าจะเรียกก็อตซิลล่า ของเราได้แล้วนะเดี๋ยวรอให้เกรดพลังของเรามี6เกรดก่อนนะเดี๋ยวเราใช้ damage เพิ่ม 150% แล้วก็ใช้ก็อตซิลล่าของเรามาช่วยสู้นะครับ อันนี้คืออะไรทำไมระเบิดอีกแล้วเหรอไม่จริงมั้ง เอ๊ะทหารสู้เขาหน่อยทหาร เลือดแทบไม่ลดเลย โอเคไปฮะโอ้โหไม่ลดจริงๆครับเพื่อนๆ เราน่าจะต้องอัปเกรดยาวๆเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอเวลาไปอัปเกรดยาวๆก่อนหลังจากเราพ่ายแพ้ครั้งที่4นะครับเราจะไม่ยอมแพ้ ก็เรามีเงินประมาณ 1 AA นะ เหมือนว่าเราจะได้ฐานใหม่นะครับ ปืนตั้งพื้นตรงนี้มาแล้วโอ้โหมาครับมาครับมาเรามาโยนโฉมกัน มันจะเป็นยังไงนะ สู้ได้หรือเปล่า โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะใช้ก็อตซิลล่าเลย2การ์ดนะครับการ์ดเพิ่ม damage ไป 150% แล้วก็การ์ดก็อตซิลล่า มาครับก็อตซิลล่าโยนหินใส่มันเลย ไปครับไปไปโอ้โหแรงมาก โอ้โหเลือดลดไป 30% เลยนะ ปืนกลยิงมันหน่อย ยิงมันหน่อยปืนกล ปืนกลสู้สู้เขาโอเคตอนนี้เลือด เจ้าเมกะก็อตซิลล่าลดไปประมาณ 60% ละ เมืองของเรายังมีความหวังนะเพื่อนๆ โอเคถึงโอ้โหเอาระเบิดไปแล้วระเบิดไปแล้ว โอเคเหลือแค่ 30% เองเดี๋ยวเราอัปเกรดครั้งสองครั้งเราสู้ได้แน่นอนนะครับเจ้าตัวนี้ ตอนนี้เรามีเงิน 2.12A พร้อมกับมาอีก 300T ก็ อัปเกรด อาวุธปืนใหญ่ของเราแล้วกันนะฮะน่าจะทรงพลังน่าดูโอเคไปแก้แค้นเจ้าเมกะก็อตซิลล่านะครับที่ทำลายเมืองเราราบคาบ ครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อนๆโอ้โหไม่ไหวจริงๆ ผมก็รอปืนใหญ่ของเรานะฮะที่ยิงเนี่ย ยิงมันแรงๆได้ไหมครับ ตอนนี้เกรดก็อตซิลล่าของเรา ยังไม่ได้นะครับเพื่อนๆอาจจะต้องรอ จนถึง 6แต่ว่ารอบนี้นะครับเพื่อนๆรอบนี้เมืองของเราโจมตีได้รุนแรงมากนะครับโดยที่ไม่มีก็อตซิลล่า ก็ทำให้เจ้าเมกะก็อตซิลล่าเนี่ยลดเลือดลดไปได้ 60% เลยนะ เพราะอะไรอ่ะ ปืนใหญ่ของเราน่าจะแรงขึ้นนะ โอเคเราจะต้องอัปเกรดเมืองอีกครั้งหนึ่งนะครับครับเพื่อนๆตอนนี้เรามีเงินอัปเกรด ฐานปืนของเราได้1ครั้งกับ Rocket Launcher ไป1ครั้งโอเค มา เรามีเกรดอยู่4เกรดนะ รอบนี้เราน่าจะเก็บเกรดไว้ก่อนเดี๋ยวรอบหน้าคิดว่าผ่านชัวร์ๆเพื่อนๆถ้าเรามีก็อตซิลล่าของเรามาช่วยแล้ว หรือว่าถ้ารอบนี้ปืนกลของเราอัปเกรดมาแล้วรุนแรงขึ้น ก็ไม่ต้องพึ่งก็อตซิลล่าละ เพราะว่ามันต้องรอเก็บเกรดเนาะ โอเคตอนนี้ก็ยิงปืนใหญ่ไปนะครับแรงมากบอกเลย นี่ครับโอ้โหเลือดเขาลดไป 50% ละเมกะก็อตซิลล่า เจ้าประมาทเมืองออสเตรเลียของเราไปนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวปืนใหญ่ปืนใหญ่ ไม่เดี๋ยวเราใช้ก็อตซิลล่าเลยดีกว่าเพราะว่าเลือดเขาเหลือแค่ 29% นะครับ ไปเอาเคลี้ยงหน่อยเคลี้ยงหน่อยเดี๋ยวไม่ทันโอเคเรียบร้อยเพื่อนเมกะก็อตซิลล่า ตายไปเรียบร้อย โอเคเราได้เมกะก็อตซิลล่ามาแล้ว เดี๋ยวในคลิปหน้าเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับว่าถ้าเราใช้เมกะก็อตซิลล่าแล้วจะเป็นยังไงโอเคไปติดตามกันในคลิปหน้าเลยนะครับขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับ